พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ทรงพระดำเนินจากแม่น้ำจอร์แดน พระจิตเจ้าทรงนำพระองค์ไปยังถิ่นทุรกันดาร ทรงถูกปีศาจผจญเป็นเวลา40 วัน ตลอดเวลานั้นพระองค์ไม่ได้ทรงเสวยสิ่งใดเลย ในที่สุดทรงหิว ปีศาจจึงทูลพระองค์ว่าถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้า จงสั่งให้หินก้อนนี้กลายเป็นขนมปังเถิด พระเยซูเจ้าตรัสว่ามีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่ามนุษย์มิได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้น ปีศาจจึงนำพระองค์ไปยังที่สูงแห่งหนึ่ง แสดงให้พระองค์ทอดพระเนตรอาณาจักรต่างๆของโลกทั้งหมดในคราวเดียว แล้วทูลพระองค์ว่าข้าพเจ้าจะให้อำนาจและความรุ่งเรืองของอาณาจักรเหล่านี้ทั้งหมดแก่ท่าน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะให้ผู้ใดก็ได้ตามความปรารถนา ดังนั้นถ้าท่านกราบนมัสการข้าพเจ้าทุกสิ่งจะเป็นของท่าน พระเยซูเจ้าตรัสตอบปีศาจว่ามีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านและรับใช้พระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ปีศาจนำพระองค์ไปยังกรุงเยรูซาเล็ม วางพระองค์ลงที่ยอดพระวิหารแล้วทูลว่า ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงกระโจนลงไปเบื้องล่างเถิดเพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าจะทรงสั่งทูตสวรรค์ให้พิทักษ์รักษาท่าน และยังมีเขียนอีกว่าทูตสวรรค์จะคอยพยุงท่านไว้มิให้เท้ากระทบหิน แต่พระเยซูเจ้าตรัสตอบปีศาจว่ามีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านเลย เมื่อปีศาจทดลองพระองค์ทุกวิถีทางแล้วจึงแยกจากพระองค์ไปรอจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเชิญ
พี่น้องที่รัก วันนี้ประโยคสุดท้ายเนี่ยปีศาจเนี่ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะ ประโยคสุดท้ายบอกว่าเมื่อปีศาจทดลองพระองค์ทุกวิถีทางแล้ว และไม่ได้ผล จึงแยกจากพระองค์ไป สำคัญประโยคสุดท้ายเนี่ยรอจนกว่าเวลาใหม่จะมาถึงจะเริ่มอีก ไม่ยอมง่ายๆครั้งนี้ทดลองแล้วไม่ชนะอีกครั้งหน้าเอาใหม่อันนี้คือปีศาจก็ทดลองเราตลอดเวลาเช่นเดียวกันครั้งนี้อาจจะแพ้เรายังมันก็หาลูกเล่นใหม่มาทดลองเราบางครั้งเราก็แพ้ปีศาจถ้าเราไม่ยึดมั่นอยู่ในความถูกต้องของข้อคำสอน วันนี้เป็นสัปดาห์แรกของเทศกาลมหาพรต พูดถึง40วันของการจำศีลอดอาหารของเราพูดถึง40วันของการจำศีลอดอาหารของพระเยซูคริสต์เจ้าเช่นเดียวกัน พระคัมภีร์เนี่ยปูพื้นให้เรารู้จักพระเยซูเจ้ามาตั้งแต่พระองค์เป็นเด็กๆเลยนะ เราทราบดีว่าพระองค์เนี่ยประสูติที่เมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียนะเราทราบดีพระคัมภีร์ปูพื้นมาให้เราเรียบร้อยแล้ว พออายุ12ปีพระองค์ก็มาฉลองปัสกาครั้งแรกที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็พลัดหลงกับนบุญโยเซฟแล้วก็แม่พระ หลังจากนั้น พระเยซูเจ้าก็กลับไปดำเนินชีวิตต่ออีก18ปี ที่เมืองนาซาเรตในแคว้นกาลิลีจนมีอายุครบ30ปี พระคัมภีร์ในวันนี้พูดถึงตอนที่พระองค์เป็นหนุ่ม อายุ30ปี เริ่มต้นด้วยว่าเวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ทรงพระดำเนินจากแม่น้ำจอร์แดน รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วก็ดำเนินออกจากแม่น้ำจอร์แดนก็คือพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างเสร็จแล้ว และ รับพิธีล้างที่ไหนที่แม่น้ำจอร์แดนมีพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมนั่นคือพระองค์จะเริ่มพันธกิจของพระองค์แล้วนะ หลังจากฝึกอบรมฝึกฝนมา30ปี หลังจากนี้จะเริ่มพันธกิจที่พระเป็นเจ้ามอบหมายให้ นั้นพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าพระจิตเจ้าทรงนำพระองค์ไปยังถิ่นทุรกันดาร ถิ่นทุรกันดาร40วันเนี่ยละจะเป็นเหมือนกับเครื่องพิสูจน์ว่า30ปีที่พระองค์ถูกฝึกฝนถูกอบรมมาเนี่ย เมื่อลงสนามจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างมันต้องมีการทดลองกันหน่อยนึงเหมือนพวกเราที่อยู่ที่เนี่ยหลายคนก็ดูละน่าจะสอบใบขับขี่มาละไม่ได้ซื้อมาแน่ๆดูหน้าตาแล้วน่าจะสอบมา อาจจะมีนกยูงมั่งที่ดูแล้วน่าจะซื้อแล้วกันนะแต่ภาพรวมน่าจะสอบแล้วกันนะ ก่อนที่จะสอบใบขับขี่มาเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนทฤษฎีก่อน เครื่องหมายสัญลักษณ์อันนี้เลี้ยวซ้ายอันนี้เลี้ยวขวาอันนี้แสดงว่ากำลังขึ้นเนินอันนี้แสดงว่าฝนตกถนนลื่นเราเรียนทฤษฎีมาก่อน หลังจากนั้นเราก็ลงสู่ภาคปฏิบัติลองฝึกซ้อม เมื่อไปเรียนฝึกซ้อมทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเรียบร้อยแล้วเราจึงไปสอบใบขับขี่ อันนี้คือลงสนามจริงหลังจากที่ฝึกมาทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อได้ใบขับขี่ก็จะมีคนมาตรวจเราว่าการขับของเราเป็นยังไงที่เนินเนินชะลอยังไงที่แคบเลี้ยวยังไงเมื่อเราผ่านเขาก็อนุญาตใบขับขี่ให้กับพวกเรานั่นคือต้องผ่านทดลอง พระเยซูเจ้าก็เช่นเดียวกันพระองค์ฝึกฝนมา30ปี พระจิตเจ้านำพระองค์ไปถิ่นทุรกันดาร40 วัน เพื่อทดลองว่าพระองค์แกร่งไหม เป้าหมายของพระองค์จะเขวไปไหม แล้ว40 วันในถิ่นทุรกันดารพระองค์เอาชนะ ปีศาจทดลองอะไรพระองค์บ้าง ชื่อเสียงเกียรติยศ อำนาจเงินทองความยิ่งใหญ่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งล่อลวงมนุษย์ทุกคนน่ะอยากจะได้มาทั้งหมดนั่นแหละ งั้นปีศาจมันจึงล่อลวงพระองค์เอาไหมล่ะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรโลกใบนี้เอาไหมล่ะมีไอ้นู่นมีชื่อเสียงมีหน้าตาทุกอย่างทุกอย่างเลยนะสุดท้ายพระองค์ไม่เขวไปกับพันธกิจเหตุนี้เองเราจึงต้องภาวนาเพื่อพระสงฆ์เพื่อนักบวชที่ผ่านการฝึกอบรมในบ้านเณรเล็กบ้านเณรใหญ่เนี่ยแล้วออกมาเนี่ยจะได้ไม่แพ้ต่อการผจญล่อลวงของโลกใบนี้เป็นต้นด้านอะไรด้านชื่อเสียงด้านเกียรติยศด้านหน้าที่การงานเห็นไหมพระสงฆ์นักบวชออกมาจบมาปุ๊บเป็นอะไรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนใหญ่โตเป็นเจ้าอาวาสใหญ่โตพี่น้องให้เกียรติยิ่งใหญ่นับหน้าถือตาสิ่งเหล่านี้พระสงฆ์นักบวชทุกคนต้องไม่พ่ายแพ้ต่อการผจญล่อลวงเพราะถ้าเขวไปกับสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่เข้าสู่พันธกิจที่เรามอบหมายจากพระเป็นเจ้าไว้แต่พระองค์ชนะ เรามาดูความสำคัญของถิ่นทุรกันดารกันสักเล็กน้อย ถิ่นทุรกันดารเนี่ยอยู่ตรงกลาง ระหว่างกรุงเยรูซาเล็มกับทะเลตาย อยู่ตรงกลางนะถิ่นทุรกันดารเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ 1,344 ตารางกิโลเมตรวันนี้สอนพื้นที่ด้วยแล้วกันนะ1ตารางกิโลเมตรเท่ากับ625ไร่ 1,344 ตารางกิโลเมตรประมาณ 840,000 ไร่ ถิ่นทุรกันดาร 800,000 กว่าไร่อ่ะสุดลูกหูลูกตาเลยนะ แล้วชื่อก็บอกว่าถิ่นทุรกันดาร ไม่มีใครอาศัยอยู่ในถิ่นนั้นเลยพระองค์ไปอยู่ตรงนั้น40 วันลองคิดดูเลยไม่เจอใครเลยอาหารการกินก็ไม่มีอย่างที่บอกพระคัมภีร์บอกไว้ ในที่เปลี่ยวแห่งนั้น พระองค์ชนะการประจนล่อลวงเพราะว่าพระองค์ฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีนั้นการผจญล่อลวงเอาชนะพระองค์ไม่ได้ นั้นสำคัญที่ว่าช่วงระหว่างฝึกเนี่ยเราอบรมมาและแข็งแกร่งมากน้อยเพียงใดเมื่อมีอะไรมาผจญล่อลวงเราจะไม่พ่ายแพ้ถ้าเกิดเราผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดีนั้นอยากยกตัวอย่างเด็กหนุ่มสักคนหนึ่งชาวปากีสถาน คนนี้ผ่านฝึกอบรมมาอย่างดี และสุดท้ายไม่ว่าจะการผจญล่อลวงขนาดไหนเอาชนะเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้ เด็กหนุ่มคนนี้ชื่อว่า อาคาชบารี อายุ 20 ปี เป็นชาวปากีสถาน เรียนหนังสืออยู่ที่จบมาจากอาชีวะดอนบอสโกที่ปากีสถานนะงั้นฝึกอบรมมาจากโรงเรียนที่เป็นคาทอลิก และอาคาชเนี่ยก็เป็นคาทอลิกเช่นเดียวกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอาคาสบารีเนี่ยเกิดขึ้นวันที่15มีนาคม ในปีค.ศ. 2015 7 ปีที่แล้ว เดือนมีนาคมเดือนเดียวกับเราเนี่ยแหละเพราะอยู่ในช่วงมหาพรตเหมือนเช่นเดียวกันกับเราเนี่ยแหละ ในวันอาทิตย์ที่15มีนาคมเนี่ยวันอาทิตย์มีคนมาร่วมมิสาเป็นจำนวนมากที่วัดนักบุญยอน อาคาสบารีเนี่ย ก็เป็นเหมือนกับหนุ่มเด็กหนุ่มที่ศรัทธาพอจบโรงเรียนอาชีวะดอนบอสโกด้วยก็เป็นอาสาเหมือนกับคอยดูแลความเรียบร้อยของวัดแล้วกันนะวัดใหญ่ คนมาร่วมมิสาเป็นพันคนเลยเนี่ยคอยเป็นคนโบกรถเป็นคนดูที่ทางต่างๆที่หน้าประตูทางเข้าแล้วกันนะ วันนั้นเองอาคาสอารีเห็นผู้ชายคนหนึ่งมีท่าทางแปลกๆกำลังจะเข้ามาที่วัดนบุญยร แล้วก็เข้าไปห้ามไว้ก่อน แล้วอาคาสอารีก็รู้ว่าใช่ชายแปลกๆคนนั้นนะมีระเบิดพีชีพอยู่ในตัวของชายคนนั้น อาคาสอารีสู้กับชายคนนั้น ไม่ยอมให้เข้ามาในบริเวณวัดได้เลยเพราะบริเวณวัดมีคนร่วมมิสาอีกเป็นพันคน ต่อสู้กันอย่างหนักอาคาสบารีก็ตะโกนให้คนที่อยู่ข้างในว่าคนนี้มีระเบิดพีชีพอยู่ ให้หนีไปไงก็ตามหนีได้หนีไปก่อนแต่จะไม่ยอมให้ชายคนเนี้ย เข้าผ่านประตู ทางเข้าของวัดไปได้ยังไม่ใช่ประตูวัดนะประตูเหมือนทางเข้าบริเวณวัดแล้วกันนะ ยื้อยุดฉุดกระชากอยู่ และอาคาสอารีก็พูดประโยคสุดท้ายว่า ยังไงซะ ก็จะไม่ยอมหนีเพราะอาคาสอารีรู้คนแรกว่าไอ้เนี่ยมันมีระเบิดบอมอยู่ถ้าเกิดอาคาสอารีวิ่งไปก่อนนะอาคาสบารีรอด แต่อาคาสบารีเนี่ยสู้กับคนนี้แล้วกอดไว้ แล้วบอกว่ายังไงจะไม่ให้เข้าไปบริเวณวัดเด็ดขาดเพราะมีคนอีกเป็นพันคนร่วมมิสา ในวันอาทิตย์อยู่ ชายที่มีระเบิดพีชีพก็กดระเบิด แล้วอาคาสบารีพร้อมกับชายคนนั้น ตายทั้งสองคน ส่วนคนที่อยู่ในวัดทั้งหมดอีกเป็นพันรอดจากการเสียชีวิตเพราะว่าอาคาสอารี เป็นคนเดียวที่รู้ว่าชายคนนั้นมีระเบิดบอมมาแต่ยอมสละชีวิตถ้าอาคาสอารีหนีไปก็จะรอดคนแรกแต่คนอีกพันคนในวัดก็จะตายแต่เขาไม่ทำเช่นนั้น เหตุนี้เอง วันที่31มกราคมปีนี้ที่ผ่านมานะ สันตสำนักหรือพระสันตะปาปา ประกาศให้เริ่มขบวนการสอบสวน อาคาสอารีดูซิว่าจะมีโอกาสเป็นบุญญาราศีและนักบุญได้มากน้อยเพียงใด เข้าสู่กระบวนการที่หนึ่งที่เรียกว่าสอบสวนหรือตรวจสอบผู้รับใช้ของพระเป็นเจ้า ประกาศเมื่อวันที่ 31 มกราคม อันนี้สำคัญมาก สังเกตว่าวันที่ต่างๆเนี่ยนะพระศาสนจักรให้ความสำคัญมาก ทำไมให้เอาวันที่ 31 มกราคมด้วย ทั้งที่อาคาสอารีตายวันที่ 15 มีนาคม นั่นเพราะว่าวันที่ 31 มกราคม เป็นวันฉลองนบุญดอนบอสโก อาคาสอารีเรียนที่โรงเรียนดอนบอสโก นั่นแสดงว่าจิตลมของดอนบอสโกเนี่ยปลูกฝังอบรมเด็กชายคนนี้ให้เติบใหญ่ขึ้นมา แล้วก็รักพระเป็นเจ้า รักมนุษย์นั่นจึงขอบคุณดอนบอสโก แล้วก็เอาวันดอนบอสโกเนี่ยเป็นวันเริ่มแรกของกระบวนการสอบสวน สืบสวน การเข้าสู่การเป็นนักบุญของอาคาสอารี อันนี้หมายความว่าอาคาสอารีเนี่ย ผ่านการ train ผ่านการอบรมมาจากอาชีวะดอนบอสโก แล้วเมื่อเจอเหตุการณ์จริงที่หน้าวัด กับมีระเบิดพลีชีพ การฝึกมาของเขาในวัยเด็กบรรลุผล เขาไม่แพ้ต่อการประจนด้านความกลัวตาย แต่เขาชนะ เขายอมเอาชีวิตของเขาเข้าแลก อันนี้คือคนที่ไม่แพ้ต่อการประจนล่อลวงนั้นก็หวังว่า 40 วันของเราเช่นเดียวกัน เราจะเอาชนะต่อการประจนล่อลวง ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน